สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาไปหามุมถ่ายรูปจึ้งๆ ที่ King Power Mahanakhon กัน จะมีมุมไหนบ้างไปดูกันเลยครับ มุมแรกเลยจะเป็นวิวบนชั้น 78 ที่จะได้เห็นวิวทั่วกรุงเทพได้กว้างสุดๆ ไปเลย แล้วยังมีวิวของแม่น้ำเจ้าพระยาที่อยู่ด้านหลัง background ของภาพเก้าอี้ อันนี้ดีสุดๆ ไปเลย แนะนำที่สำคัญไฮไลท์ที่นี่เลยก็คือ Mahanakhon SkyWalk สามารถถ่ายมุมไหนก็ได้ ถ่ายยังไงก็ดูดีสุดๆ หรือว่าจะเป็นห้อง Mahanakhon SkyVerse อันนี้บอกเลยว่ามีห้องทั้งหมด 9 ห้อง แต่ที่เราชอบที่สุดเลยก็คือห้องกระจกสะท้อนนี่แหละ ที่ดูเล่นมุมภาพได้เหมือนใน MV เกาหลีสุดๆ แต่รองลงมาก็คือวาดภาพสัตว์เนี่ยแหละ แล้วก็สแกนขึ้นจอ อันนี้คือแบบน่ารักมากๆ แล้วมันจะโชว์ให้ทุกคนได้เห็นว่าแบบภาพที่เราวาดอ่ะมันอยู่บนจอเว้ย อันนี้คือแบบอู้แต่ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับ ที่นี่ก็ยังมีเครื่องเล่น VR อย่าง TukTuk Quest ที่เราสามารถเลือกเล่นเกมได้หลากหลายมาก สามารถเลือกได้ตามใจเลยนะ แต่เห็นแบบนี้แล้วคิดว่าราคาแพงมากๆเลยใช่ไหม ตึกก็อยู่ใจกลางกรุงเทพ แถมยังเป็นสถานที่ที่ชาวต่างชาติมาเช็คอินอีก แต่ไม่เลย วันนี้ King Power Mahanakhon มีโปรโมชั่นราคาพิเศษสำหรับนักเรียนและศึกษา โปรคือ School Break เฉพาะวันที่ 1 กันยาถึง 15 ตุลาปี 68 เพียงแค่โชว์บัตรประจำตัวนักศึกษา หรือนักเรียน ทุกคนก็สามารถรับสิทธิ์ซื้อบัตร 1 แถม 1 สำหรับ Mahanakhon SkyVerse และ Mahanakhon SkyRides และ TukTuk Quest และยังมีโปรบัณฑิตจบใหม่ด้วยนะ เพียงคนละ 250 บาท ชวนเพื่อนกันมาทำคอนเทนต์ชุดครุย และพาพี่ช่างกล้องเข้าฟรีได้ด้วยนะ ถ้าจ่ายเพิ่มอีกคนละ 350 บาท ก็สามารถไปถ่ายรูป Mahanakhon SkyWalk ได้อีกนะ ถ้าใครสนใจสามารถ inbox สอบถามได้ SNS ต่างๆของ King Power Mahanakhon ได้เลยนะครับ